สวัสดีคุณผู้ดูทุกท่านนะผมก็มาเจอกันอีกแล้วนะผมกับช่วงคลิปสั้น One Piece เป็นคลิปสั้นๆที่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ One Piece นะครับผมก่อนหน้านี้ก็ได้มีการถูกเปิดเผยออกมาเรียบร้อยสำหรับค่าหัวใหม่ของลูฟี่กัปตันกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนั่นก็คือ สามพัน ล้านเบลีหลังจากที่จัดการไคโดอดีตสี่จักรพรรดิลงไปได้ด้วยหมัดขนาดมหึมาเท่ากับเกาะโอนิงาชิมะที่อยู่ในโหมดเกียร์ห้าพร้อมกับการเปิดเผยชื่อที่แท้จริงของผลปีศาจของลูฟี่นั่นก็คือผลฮิโตฮิโตสายโซอนพันสัตว์ในตำนานโมเดลนิกะซึ่งก่อนหน้านี้นะครับก็ยังไม่ได้เปิดเผยถึงค่าหัวของพวกโซโลแล้วก็สมาชิกอื่นๆในกลุ่มหมวกฟางแต่ในวันนี้นะครับก็ได้ถูกเปิดเผยออกมาแล้วสำหรับค่าหัวของโซโลจินเบซันจิโรบินช็อปเปอร์อะไรพวกนี้ครับผมแต่ก็ยังไม่ถูกเปิดเผยออกมาทุกคนนะครับผมก็รอติดตามกันต่อไปโอเคมาเริ่มกันที่โซโลกันก่อนเลยหลังจากที่โซโลนั้นได้จัดการคิงหนึ่งในสามภัยพิบัติที่ขึ้นชื่อว่าแข็งแกร่งที่สุดในกลุ่มของไคโดแม้ว่าคิงจะเป็นคนของเผ่าลูนาเลียที่ขึ้นชื่อว่าไร้บาดแผลแม้จะถูกโจมตีอย่างหนักก็ตามแต่สุดท้ายนะครับโซโลนั้นก็จับทางได้อาศัยจังหวะที่คิงนั้นเร่งความเร็วไฟที่หลังของคิงนี่ก็จะลดลงไม่ค่อยแรงซึ่งมันจะทำให้คิงนั้นไร้การป้องกันเพราะว่าเอาไปเพิ่มความเร็วแทนซึ่งหลังจากที่โซโลจัดการคิงลงไปได้นะครับหลังจากนั้นโซโลนี่ก็มีค่าหัวเพิ่มขึ้นจากเดิมที่สามร้อยยี่สิบล้านเบลีเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อย กับอีกหนึ่งล้านเบลีคนต่อมานะครับจินเบแม้ว่าจะไม่ได้จัดการพวกสามภัยพิบัติแต่จินเบนั้นก็ได้จัดการระดับผู้บริหารอยู่เหมือนกันนั่นก็คือฮูฮูหนึ่งในหกล่องนภาแล้วก็เป็นอดีตหน่วย ซี พี ไนน์ ของรัฐบาลโลกผู้มีพลังของเสือเขี้ยวดาบซึ่งจินเบนั้นมีค่าหัวเพิ่มขึ้นจากเดิมสี่ร้อยล้านเบลีเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านเบลีน้อยกว่าโซโลอยู่หนึ่งล้านเบลีแต่ที่จริงนะครับจินเบนี่ก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วเป็นถึงอดีตเจ็ดเทพโจรสลัดแล้วก็ขึ้นชื่อเรื่องความแข็งแกร่งนี่เป็นทุนเดิมอยู่แล้วได้ค่าหัวในระดับนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับผมสำหรับจินเบส่วนคนต่อมาซันจิหลังจากที่ดีใจนักหนาว่าค่าหัวของตัวเองนี่สูงกว่าโซโลตั้งสิบล้านเบลีแต่มารอบนี้นะครับก็ถูกโซโลนั้นแซงไปอีกรอบมีหนำซ้ำยังมีสมาชิกใหม่อย่างจินเบนี่เพิ่มขึ้นมาอีกจากที่เคยเป็นรองเพียงแค่ลูฟี่โซโลทีนี้ก็ต้องมีค่าหัวน้อยกว่าจินเบลงไปอีกซึ่งซันจินะครับมีค่าหัวเพิ่มขึ้นจากเดิมที่สามร้อยสามสิบล้านเบลีเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพันสามสิบสอง ล้านเบลีซึ่งสงสัยว่าโซโลนี่มันน่าจะพูดเยาะเย้ยซันจิประมาณว่าแกอันดับที่สี่นะไอคิวม้วน <laughs> อะไรทำนองนี้ซึ่งคนที่ซันจิครับจัดการในศึกวาโนะคุนิก็คือควีนหนึ่งในสามภัยพิบัติซึ่งซันจินะครับก็สามารถเอาชนะควีนได้เพราะว่าเซลล์เหนือมนุษย์ของซันจินี่มันได้ตื่นขึ้นมาซึ่ง skill ที่ซันจินั้นได้เพิ่มเข้ามาหลังจากที่เซลล์เหนือมนุษย์นั้นตื่นขึ้นมาก็คือผิวหนังที่แข็งแกร่งเหมือนกับเกราะระบบการรักษาตัวของร่างกายที่โคตรละจะเวอร์วังแม้จะกระดูกหักทั้งตัวนะครับก็ยังสามารถเคลื่อนตัวกลับที่เดิมได้เหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นส่วนเรื่องพลังโจมตีนั่นก็รุนแรงมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมสามารถสร้างไฟสีฟ้า ที่ขึ้นชื่อเรื่องความร้อนแรงออกมาได้ก็เป็นไฟที่สุดยอดจริงๆส่วนคนต่อมาก็คือนิโคโรบินซึ่งโรบินนั้นก็เป็นที่ต้องการตัวของใครต่อใครอยู่แล้วรวมไปถึงพวกรัฐบาลโลกด้วยเพราะโรบินนั้นสามารถอ่านโพนิกิฟได้ซึ่งในศึกวาโนะคุนินะครับโรบินนี่ก็ได้โชว์พลังใหม่ให้เห็นด้วยเป็นร่างที่เหมือนกับปีศาจตัวใหญ่มีปีกผิวสีดำทั้งตัวแข็งแรงแข็งแกร่งเป็นการโชว์ให้เห็นว่าโรบินเองก็มีการพัฒนาความแข็งแกร่งเหมือนกันนุ้ยอะไรอย่างนี้ซึ่งโรบินนะครับก็มีค่าหัวเพิ่มขึ้นจากเดิมที่หนึ่งร้อยสามสิบล้านเบลีเพิ่มขึ้นเป็นเก้าร้อยสามสิบล้านเบลีและคนสุดท้ายที่จะพูดถึงในคลิปนี้นะครับผมนั่นก็คือช็อปเปอร์ซึ่งบทบาทสำคัญของช็อปเปอร์ในศึกวาโนะคุนินะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นการ support การช่วยรักษาบาดแผลให้กับพวกพ้องรวมไปถึงการสร้างไวรัสเพื่อแก้ไวรัสอสูรเยือกแข็งของควีนด้วยซึ่งโดยการช่วยเหลือของช็อปเปอร์มันไม่ได้ช่วยเพียงแค่พวกซามูไรเท่านั้นแต่ช็อปเปอร์ได้ช่วยพวกลูกน้องของไคโดที่ถูกอสูรเยือกแข็งของควีนเข้าไปด้วยเหมือนกันจนทำให้พวกนั้นนะครับซาบซึ้งใจแล้วก็ย้ายฝั่งมาอยู่ฝั่งเดียวกันกับช็อปเปอร์ก็เลยทำให้มีกำลังคนเพิ่มขึ้นหลายร้อยคนเลยแต่ถึงอย่างนั้นนะครับช็อปเปอร์เนี่ยก็ยังคงถูกรัฐบาลโลกนั้นมองว่าเป็นเพียงแค่สัตว์เลี้ยงของกลุ่มหมวกฟางเท่านั้นซึ่งช็อปเปอร์นะครับก็มีค่าหัวเพิ่มขึ้นจากเดิมหนึ่งร้อยเบลีเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพัน เบลีคือพันเฉยๆพันเบลีนั่นแหละไม่มีล้านนะครับพันเบลีพันเฉยๆน้อยมากๆโอเคครับผมสำหรับข้อมูลของเราในวันนี้นะครับก็เป็นการอัปเดตค่าหัวของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางที่ถูกเปิดเผยออกมาบ้างแล้วแต่ก็ยังไม่หมดนะครับผมก็รอติดตามกันอีกทีว่าจะมีค่าหัวของใครเพิ่มขึ้นมาอีกหรือเปล่าก็น่าจะมีแหละแต่ก็ยังไม่ถูกเปิดเผยในตอนนี้นะครับผมสุดท้ายนี้ยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปของเรายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับผมสวัสดีครับ